สวัสดีครับแฟนคลับผู้ติดตามและผู้ที่ยังไม่ติดตามนะครับขณะนี้ท่านกำลังพลัดหลงเข้ามาในโลกของยุทธจักรนิยายวายเรื่อง องครักษ์เสื้อลายนะครับตอนที่สิบสามงานฉลองหน้าตำหนักท่านอ๋อง เวลาล่วงเลยหลายปีผ่านไปบรรจบช่วงพระจันทร์เต็มดวงอีกครั้งท่านอ๋องเล่างานฉลองในครอบครัวจะเริ่มแล้วเหตุใดยังไม่เจอตัวอีก ในสวนดอกไม้สวีเอ๋ย สวีเอ๋ยสวีเหวินเอ๋ยอย่างโมโหขุดจิ้งหรีดอีกแล้วเรือสวีเหวินคิดจะถลกกระโปรงขึ้นออกและด่าสักรอบแต่ช่วยไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องไปแล้วครึ่งทาง บนศีรษะเต็มไปด้วยปิ่นปักผมทรงดอกไม้จึงเหลือบมองกระจกแป๊บหนึ่งคราวอย่างทนไม่ค่อยไหวดึงปิ่นปักผมออกให้หมดเถอะไม่อยากปักแล้ว สาวรับใช้ตอบรับว่าเจ้าข้าอย่าวางหวาดกลัวจากนั้นยื่นมือดึงปิ่นปักผมสวีเหวินเอ่ยขึ้นอีกครั้งของขวัญวันไหว้พระจันทร์ส่งไปหมดแล้วใช่ไหมจดหมายตอบกลับว่าพ่อบ้านข้างกายตอบว่าจดหมายตอบกลับวันนี้เพิ่งมาถึงจวนครับเป็นจดหมายที่คุณชายรองเขียนยังส่งของท้องถิ่นยางโจมาด้วยบางส่วนพ่อบ้านผู้นั้นเอ่ยพลางหันหลังสาวรับใช้คนหนึ่งก็ถือถาดไม้เข้ามาพ่อบ้านรับจดหมายบนถาดไม้มามอบให้สวีเหวินอย่างเคารพนอบน้อมสาธยายว่าขนมไหว้พระจันทร์ไส้อาหารทะเลหนึ่งคันรถขนมกุ้ยวาห้ากล่องเหล้าไผ่เขียวสิบไหปลาเป็นๆพอแล้วพอแล้วสวีเหวินโยนจดหมายกลับบนถาดไม้เอ่ยอย่างสุดจะทนทุกปีล้วนเป็นของพวกนี้แล้วเพิ่งพินิจคนที่ยืนอยู่ข้างเว คนยืนอยู่ด้านหลังพอบานชายผู้นั้นรูปร่างสูงเพรียวสวมง่อมไม้ไผ่ใบหนึ่งยืนขมับอยู่ด้านข้าง เสื้อผ้าดูเหมือนจะไม่พอดีตัวนักเผยเห็นกล้ามเนื้อลำคอสีทองแดงที่สะอาดสะอ้านชายหนุ่มก้มศีรษะต่ำซ่อนดวงตาทั้งสองไว้แต่งอโผล่มาเพียงใบหน้าด้านข้างอันสู้ผอมสวีเหวินถามว่าแล้วนี้เป็นใครพ่อบ้านรีบหันไปให้คนคนนั้นได้ยืนอยู่ข้างๆหลังเขาขึ้นมาข้างหน้าก่อนที่จะอธิบายท่านวันนี้เป็นผู้ที่คุณชายรองส่งสวีเหวินเอ่ยตำบลนำซองแดงมอบไปเขาตอนนี้ฉลองเรียก ตอนเลี้ยงฉลองเรียกเขาเข้ามากินกับพวกเจ้าด้วยสีหน้าพ่อบ้านผู้นั้นเหมือนทำตัวไม่ถูกไปชั่วขณะ ผ่านไปนานถึงเอ่ยอย่างใจกล้าว่าคุณชายรองให้เขามาหาฟูเหรินที่นี่เพื่อทำงานขอรับสวีเหวินแดกนานเจิงโซเจ้าคนไร้อย่างอายกระทั่งคนในจวนตัวเองก็เลี้ยงไหวแล้วเหรอ ชายผู้นั้นนิ่งเงียบไม่ตอบสวีเหวินจึงเอ่ยไล่อย่างไม่ใส่ใจไปนั่งในห้องเฝ้าประตูเถอะผ่านไปสองสามวันค่อยดูความเห็นของท่านอ๋องหางานให้เจ้าทำนิดหน่อยสวีเหวินคิดสักครู่และกล่าวเพิ่มเติมอินชีตอบจดหมายกลับมาหรือยังพ่อบ้านตอบอย่างเคารพนอบน้อมผู้ชายน้อยไม่มีจดหมายเพียงแค่ส่งของมากล่องหนึ่งขอรับสวีเหวินเอ่ยอย่างไม่พอใจเล็กน้อยนำของมาให้ข้าดู พ่อบ้านยกกล่องขึ้นจากถาดฉีกกระดาษปิดผนึกทิ้งแล้วเปิดออกด้วยตนเองสวีเหวินเมื่อเห็นของในกล่องนั้นมุมปากก็ยกขึ้นน้อยๆภายในกล่องมีปิ่นปักผมหยกขาวแท่งหนึ่งวางอยู่เป็นงานแกะสลักโดยช่างฝีมือตัวปิ่นแกะสลักคล้ายกิ่งไม้ถึงกับเห็นลายไม้ชัดเจนรายละเอียดสมจริงทั้งเปลือกไม้ที่ลอกออกจุดที่ปริแตกก็ราวกับเป็นของจริงบนกิ่งไม้ประดับด้วยดอกวิวาหลายดอกกลีบดอกไม้สดใสเป็นประกายเกสรโค้งเป็นเส้นเล็กเหมือนเส้นผมว่าชัดเจนทุกกระเบียดนิ้วเสือนถอนหายใจเอ่ยต้องเสียเงินขนาดไหนเจ้าเด็กสุรุ่ยสุร่ายนี้ พูดจบก็หยิบปิ่นปักผมขึ้นส่องกับแสงตะเกียงผมว่าปลายด้ามปิ่นสลักตัวอักษรเล็กเท่าเมล็ดข้าวไว้สี่ตัวจู่ๆชายผู้เงียบครึ้มคนนั้นก็สอดปากพูด ดอกหอมหมื่นลี้ในจันทราจวนตระกูลเจียงดอกที่สี่ลายมือของซูหวานหลง ดอกหอมหมื่นลี้ในจันทราจวนตระกูลเจียงดอกตรอกที่สี่ลายมือสู่หวานหลงสวีเหวินเอ่ยอย่างประหลาดใจเจ้ารู้จักสู่หวานหลงด้วยหรือนับเสียงชายหนุ่มแฝงรอยยิ้มบางๆไว้ส่วนหนึ่งตอบว่าฝีมืองานช่างล้ำเลิศทั่วทั้งนครนั้นจริงก็มีเพียงนางเพียงผู้เดียวหลังแต่งงานกับท่านอาจารย์เจียงหนก็เก็บมีดไม่แกะสลักอีก ปิ่นปักผมนี้มูลค่าอย่างน้อยก็หนึ่งพันตำลึงทองต่อแต่ว่าต่อให้มีเงินก็ซื้อไม่ได้ชายหนุ่มสำทับอีกประโยคปีก่อนได้ยินว่ากระทั่งองค์รัชทายาทอยากแกะสลักเครื่องประดับส่งให้ผู้เจียงผู้หลนก็ไม่แกะสลักให้ สวีเหวินกล่าวด้วยรอยยิ้มเข้าใจแล้วคงเป็นเพราะเจ้าเด็กนั้นอ้อนวอนซื้อหนีของเขาแกะสลักปิ่นปักผมเองกับมือพ่อบ้านคนนั้นเอ่ยอย่างคล้อยตามคุณชายน้อยยังคงใส่ใจเช่นเดิมนะขอรับสวีเหวินตำหนิไม่มีความคิดเป็นของตัวเองปลิ้นปล้อน ถึงจะพูดเช่นนั้นบนใบหน้าก็ยังใช้แววสุขใจบางๆออกคำสั่งว่าวันนี้ไม่สวมชุดสีสันฉูดฉาดแล้วไปนำชุดดำที่ก้นหีบมาสาวรับใช้คนนั้นตอบรับคำและหันหลังจากไปสวีเหวินดึงปิ่นปักผมดอกไม้ลงมาวางไว้กลางถาดเส้นผมดำกลับจึงสยายลงมาราวกับน้ำตกแล้วคลุมชุดเย็บปากสีดำผิวราวหยกขาวใต้ชุดสีดำยิ่งคำเล็ดงดงามเกินกว่าจะเทียบได้สวีเหวินกล้าวผมเป็นมวยปากแค่ปิ่นหยกขาวได้อินฉีส่งมามองชายสูงใหญ่คนนั้นอย่างพิจารณาแป๊บหนึ่งก่อนจะเอ่ยว่าถอดงอบลงเสียชายคนนั้นดึงงอบออกมาสบตากับสวีเหวินแล้วหลบสายตาอย่างกระอักกระอ่วน ที่แท้เป็นชายหนุ่มสันจมูกสูงโด่งทรงจมูกคล้ายเหยี่ยวนิดๆดวงตาทั้งสองข้างสีน้ำตาลเข้มเหมือนไต้เม่า ไต้เม่าเป็นรัตนชาติสร้างจากกระดองของสัตว์ทะเลประเภทเต่ามีสีน้ำตาลเข้ม เข้ม จุฟังมาบ้า สวีเหวินถามว่าชาวทุจาหรือจักคนเผ่าหลางที่มาในจวนบ่อยๆเป็นชายหนุ่มตอบอย่างตรงไปตรงมาไม่เกี่ยวข้องกันเจ้าชื่อว่าอะไรจูเฟิง สวีเหวินหัวเราะดังเพริศชื่ออะไรไม่ตั้งดันชื่อหมูบ้า จูเฟิงในภาษาจีนพ้องเสียงกับว่าจูเฟิง หมูบ้าคล้ายกัน จูเฟิงก็ จากนั้นก็ไปถามที่มาที่ไปอีกเพียงกล่าวว่าไปกินอาหารสักมื้อก่อนดูท่าทางเจ้าก็รู้ว่ามีวิชายุทธตั้งแต่พรุ่งนี้ให้คอยทำระให้ท่านอ๋อง จูตี้พงศาตอบว่าขอบคุณฟูเหริน จูตี้นอนคว่ำอยู่บนผืนหญ้าในปากอมหญ้าเส้นหนึ่งอยู่สวนยามศาสตร์ฤดู สวนยามศาสตร์ฤดูตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดอกหอมหมื่นลี้คนหลีดวงตาข้างหนึ่งอย่างพึงพอใจผิวปากและยื่นมือหนึ่งเข้าไปในภูเขาจำลองสวีเหวินพาพ่อบ้านและหญิงรับใช้เดินออกมาจากสวนตะคอกเสียงดุจนางสิงไปที่กลางสวนดอกไม้ท่านอ๋องกินข้าวได้แล้วหมดแต่ขุดรูสุนัขทั้งวันขุดเอาจึงเสียเงินทองออกมาบ้างสิจูตี้รีบคายยาออกปากแล้วลุกขึ้นเอออ๋องอ้อแล้วมองตาค้างปันเอ่ยชมฟูเหรินวันนี้เจ้าช่าง สวีเหวินแต่งหน้าเพียงบางๆสวมชุดสีดำบนศีรษะปักปิ่นหยกขาวสะอาดข้างพระเรือนผมดำขับราวกับน้ำตกทำเอาจูตี้มองจนน้ำลายย้อยสวีเหวินเหลือบมองจูตี้แวบหนึ่งคล้ายจะโกรธแต่ก็เหมือนไม่โกรธไม่ได้หยุดฝีเท้าลงเดินตรงไปยังโถงรับแขกจูตี้รีบยิ้มขอโทษและก้าวยาวๆไล่ตามยื่นแขนให้ฟูเหรินเกาะไว้และแล้วงานเฉลิมฉลองวันไหว้พระจันทร์ณจวนอ๋องก็เริ่มต้นขึ้นทั่วป้าเฟิงกอดเข่านั่งอยู่ข้างโต๊ะตรงมุมไกลๆนอกห้องโถงหน้าโต๊ะตรงนั้นล้วนแต่เป็นข้ารับใช้และเสมียนบัญชีในจวนไม่มีใครคุยกับเขาเขาเองก็ไม่ส่งเสียงเทสุราคีบอาหารให้ตนเองเสียงร้องเฮฮาของจูตี้และสำเนียงเป่ยผิงคล่องแคล่วเต็มปากเต็มคำของแขกหลายคนดังมาจากภายในห้องโถง ข้าวพนะโอ้เชิญท่านข้าทำเองมิกล้าลำบากท่านอ๋อชายคนนั้นเอ่ยอย่างยิ้มแย้มควรจะมาเมื่อตอนครบร้อยวันของผู้ชายครั้งนั้นแล้วคิดไม่ถึงจริงๆว่าท่านอาจารย์อย่างไรก็ไม่ยอมปล่อยข้าลงเขารออีกทีก็ถึงกับจูตี้รีบกล่าวยิ้มยิ้มมิเป็นไรมิเป็นไรในเมื่อสหายเหยามาแล้วก็อยู่ค้างเถิดสวีเหวินเปลี่ยนสีหน้าท่าทางยิ้มจางๆและอ่อนอย่างอ่อนโยนว่าเรื่องน้องชายข้าตอนนั้นต้องขอบคุณท่านอาจารย์เหยานัก ทั่วปะเฟิงได้ยินกับหูก็ตัดสินใจถามน้องชายของฟูเหรินมีเรื่องอะไรหรือบารับใช้ในหนึ่งมองตัวปะเฟิงอย่างพิจารณาสักครู่หนึ่งหัวเราะตอบเรื่องนี้ว่ากันแล้วค่อนข้างยาวเมื่อหลายปีก่อนน้องชายได้รับบาดเจ็บที่นครหลวงได้ท่านอาจารย์เหยาท่านนี้ของเรารักษาให้ ทั่วป้าเฟิงหรี่ตาลงในดวงตาปรากฏประกายเฉียบแหลมถามต่อว่าบาดเจ็บอะไรรักษาอย่างไรบ่าวรับใช้คนนั้นชอบซุบซิบเล่าเรื่องอย่างมากเดิมที่จวนท่านอ๋องก็น่าเบื่ออยู่แล้วเรื่องเล็กน้อยล้วนเล่าต่อๆกันไปได้สิบถึงสิบห้าวันยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องใหญ่ระดับนี้พอได้ยินทั่วป้าเฟิงถามก็ตื่นเต้นดีใจทันใดเล่าน้ำเสียงเผยเพียงว่าที่แท้ท่านมาจากบ้านคุณชายรองสินะในเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านเองก็ต้องเรียกเขาว่าคุณชายน้อยเช่นกันจะบอกให้นะท่านเขาเป็นองครักษ์เสื้อลายอยู่ที่วังหลวงเชียวอาฮิยะอาฮิยะคุณชายของข้านี่ช่างท่านรู้จักองครักษ์เสื้อลายไหมไม่รู้จักหรือ ข้าจะบอกให้ว่าองครักษ์เสื้อลายนะเก่งกาจเข้าเรื่องเสียทีดี สิทั่วประเฟิงเอ่ยอย่างไม่ค่อยพอใจนัก รังสีทรงอำนาจของทั่วฟ้าเฟิงยังคงอยู่พอตะคอกเช่นนี้บ่าวรับใช้คนนั้นก็นั่งตัวตรงขึ้นมาทันควันมองสำรวจเขาอย่างสงสัยครู่หนึ่งแล้วเล่าต่อว่าท่านนี้ไม่อดทนเอาเสียเลยก็ได้จะเลือกเล่า จุดสำคัญสำคัญให้ท่านผู้ชายน้อยเป็นผู้มีพรสวรรค์ชั้นเลิศได้ยินว่าได้รับความสนจากฝ่าบาทมากว่าครั้งนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นถึงได้ก่อโทษร้ายแรงถึงขั้นตัดศีรษะประหารชีวิต ทั่วฟ้าเฟิงกลั้นหายใจฟังเงียบๆยังดีที่คุณชายน้อยเป็นคนดีดวงแข็งมีบุญวาสนาจึงไม่ถูกตัดศีรษะแต่ก็โดนกระบองฟาดไปชุดหนึ่งโอ้ยแม่เอ้ยท่านไม่รู้หรอกถูกโบยถึงสามร้อยหกสิบครั้งเต็มๆต่อหน้าฝ่าบาทและเหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ทั่วประเฟิงกุมจอกสุราอย่างไม่อยากจะเชื่อตัวสั่นสะท้านไปทางร่างบ่าวรับใช้คนนั้นสะดุ้งเฮือกเล่าว่าโบยสามร้อยหกสิบครั้งเชียวท่านอ๋องของเราเห็นกับตาเจ็บอยู่ในใจท่านอ๋องร้องขอเมตตาก็ไม่ได้ผลแต่ดูคุณชายน้อยถูกโบยตาปริบๆเวรกรรมเสียจริงได้ยินว่าขาทั้งสองถูกตีจนพิการซี่โครงถูกฟาดจนหักโบยจนห้องพระโรงชุ่มเต็มไปด้วยเลือดโบยจนคุณนางบูและบุญต่างทนดูไม่ไหวพากันคุกเข่าใต้ฝ่าพระบาทเพื่อขอความเมตตาหลังโบยเสร็จท่านอ๋องก็ร้อนรนใจอุ้มผู้ชายน้อยกลับไปที่บ้านร้องไห้อย่างเศร้าโศกเสียใจนักเวลานั้นผู้ชายน้อยเหลือเพียงลมหายใจโรยรินไม่น่ารอดแต่ก็ไม่ตายเช่นกันว่ากันว่าคุณชายน้อยผู้นี้มีปณิธานบางอย่างที่ยังไม่สำเร็จทำใจตายไม่ได้และก็โชคดีที่มีเรื่องนี้แหละทางหนึ่งท่านอ๋องเรียกหมอมาทั้งนครหลวงพวกหมอเองก็เบียดเสียดพากันมาจนเรือนแทบจะถล่มท่านอ๋องคอยเฝ้าอยู่ที่จินหลิงอีกทางหนึ่งส่งคนกลับมา จินหลิงเป็นชื่อเก่าของหนานจิง อีกทางหนึ่งส่งคนกลับมาที่ส่งจดหมายผู้เรินได้ยินก้าวร้องไห้จะเป็นจะได้มืดมนไปหมดอ้าวสหายชายท่านร้องไห้ทำไม ข้าถามว่าท่านร้องไห้ทำไมกันล่ะท่านเองก็รู้จักสงสารสีหน้าบ่าวรับใช้อดไม่ได้ได้ชื่นชมความสามารถในการเล่าเรื่องได้ปลุกเร้าอารมณ์ของตนเอง ผ่านไปสักพักหนึ่งเมื่อสงบสติอารมณ์ได้แล้วก็นวดเบ้าตาเปียกชื้นมองไปยังเส้นขอบฟ้าไกลในจินตนาการอย่างเลื่อนลอยจับจ้องอาทิตย์อัสดงที่ไม่มีอยู่จริงดวงนั้นและเอ่ยอย่างสะอึกสะอื้นอีกครั้งผู้ร้นนำเงินมาให้ผู้น้อยไปแจกจ่ายอาหารแก่คนยากจนออกคำสั่งให้ทั้งเมืองถือศีลกินเจวันนั้นเชิญพระและนักพจน์จากทุกหนแห่งมาทำพิธีภายในบ้านบังเอิญว่าท่านอาจารย์ยาวกองเชี่ยวผ่านทางพอดีพอได้ยินเรื่องนี้ข้าก็เลยใช้สมบัติประจำตัวเรียกว่าคางคกน้ำแข็งตาแดงมอบให้คนส่งจดหมายนำกลับไปถึงช่วยชีวิตคุณชายน้อยอินฉีไว้ได้ จันทร์สว่างกลางนภาแก้วตาณสวงสวรรค์ดารุณีนางไม่ว่าอยู่แห่งหนใดแม้ไกลบันลีก็ยังงามงด ท่านอ๋องทุกปีท่านก็ท่องบทนี้ <laughs> เปิงหวันร่ำเรียนมาน้อยตั้งแต่เด็กก็เคยได้ศึกษาดีๆสัมผัสคล้องจอง จุดที่กระเหยากวงเชี่ยวออกมานองโถงอย่างเมาไม้ยืนอยู่กลางสวนด้านหน้าบึงใบบัวกว้างใหญ่ดอกหอมเหมือนเลี้ยต่างปลีบานและยังหอมหวนชวนโชยกลิ่นจางๆมาแต่ไกลชวนให้เบิกบานสำราญใจยิ่งนัก เหยากวางเชี่ยวเพิ่งลาศึกได้ไม่นานเพลานี้ผมบนศีรษะของอดีตพระหนุ่มยังยาวไม่ถึงสามชุนคมไว้หนวดเคราพนมมือกล่าวว่าท่านอ๋องกลับไปเถิดตอนนี้เชี่ยวกวางเชี่ยวจะกลับไปแล้วจูตี้หัวเราะฮ่าฮ่าและเอ่ยว่าสหายเหยาไม่เรื่องอะไรมาหาเปิ่นหวันได้ตลอดเวลาเหยากวางเชี่ยวสีหน้าแดงกำยิ้มพลางผงกศีรษะหันหลังออกจากจวนทว่าใต้ซุ้มกออกมาในสวนด้านหลังมีคนหนึ่งยืนตระหง่านเฝ้ารอเป็นเวลานานเป็นทั่วพระเฟิงนั่นเอง ทั่วพระเฟิงตาแดงคอแข็งยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่เบื้องหน้าดักทางให้ยาวกวงเชี่ยวจะไปจากนั้นก็ยกชายเสื้อด้านหน้าแล้วคุกเข่าลงพูดพร่ำทำเพลงเออประสบเออท่านคือจุตี้ตกใจจนกระโดดโยงรีบร้อนก้าวมาข้างหน้าส่วนเก๋ากวางเชี่ยวก็โน้มตัวลงพยุงอีกฝ่ายให้ลุกทั่วพระเฟิงกับโปกศีรษะยาวกวางเชี่ยวอย่างเคารพทูลสามครั้งยาวกวางเซี่ยวขมวดคิ้วอย่างไม่เข้าใจนักถามจูตี้ว่านี่เป็นคนในจวนของท่านอ๋องหรือทั่วฟ้าเฟิงเอ่ยน้ำเสียงแหบพร่าว่าขอบคุณบุญคุณใหญ่หลวงท่านอาจารย์ยาวจารลุกขึ้นหลบไปด้านข้างโดยไม่พูดไม่จาเมื่อจูตี้ได้ยินเสียงนักพันสุดลมหายใจเย็นๆไม่สนใจทั่วฟ้าเฟิงยิ้มรีบยิ้มเอ่ยกับยาวกวางเชี่ยวว่าไม่มีอะไรสหายยาวเรื่องนี้พูดแล้วยาววันหน้ามีเวลาค่อยว่ากันใหม่ หลังส่งเหยากวางเสี่ยวไปแล้วทั่วป้าเฟิงก็ยังคงยืนหลบอยู่ข้างๆจนได้รีบหันไปถามเจ้าถึงเปิดเพียงแล้วทำไมไม่ทักไม่ทายจูตี้พาทั่วป้าเฟิงมาที่สวนดอกไม้ไล่คนรับใช้ออกไปหมดค่อยกล่าวว่าน้องรองของภรรยาข้าคนนั้นสบายดีไหมทั่วป้าเฟิงสงบอารมณ์ได้แล้วบ้างสมใบไม้ร่วงโกรกใส่เขากับจูตี้สองคนกลิ่นสุราก็กระจายหายไปแล้วกว่าครึ่งทั่วป้าเฟิงคิดสักครู่ก่อนจะตอบว่าข้าไม่รู้จูตี้ได้ยินประโยคนี้ก็รู้ว่าทั่วป้าเฟิง ถูกดูแคลนจากจางโยมาไม่แน่ว่าครั้งหน้าของสวีจงโซ่ก็ไม่เคยได้พบจึงเอ่ยด้วยรอยยิ้มได้มาแล้วก็อยู่ที่นี่ว่ากันตามจริงแล้วเปิ้นหวังเองก็เป็นนักโทษหนีคดีนักโทษหนีคดีคุ้มครองนักโทษหนีคดีด้วยกันเอง ทั่วป้าเฟิงมองใบบัวที่อยู่ทั่วบึงน้ำอย่างเหม่อลอยล้างครุ่นคิดสักครู่กับพูดว่าท่านอ๋องอินชีตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง จูตี้เอ๋ยยิ้มยิ้มมีชีวิตสุขสบายยิ่งนักวางใจเถอะปีหน้าเป็นช่วงกลับเยี่ยม กลับบ้านเยี่ยมบิดามารดาหนึ่งครั้งในรอบห้าปีพอดีถึงเวลานั้นก็จะพบหน้ากันแล้ว ทั่วฟ้าเฟิงผงกศีรษะเดินเรียบริมบึงกับจูตี้ช้าๆแล้วทันใดนั้นจูตี้ก็กล่าวขึ้นว่าเรื่องที่คุกล้วงวันนั้นในจดหมายตอนท้ายก็พูดไม่กระจ่างตอนนี้เจ้าว่ามาสิผู้ที่นำสุราให้เจ้ารูปร่างหน้าตาเป็นเช่นไรทั่วฟ้าเฟิงพึมงำอยู่ชั่วครู่กำลังจะเอ่ยปากพลันพบว่าสตรีนางหนึ่งยืนอยู่ใต้ระเบียงทางเดินเป็นสวีเหวินนั่นเองตนยังไม่ทันจะได้โค้งทำความเคารพจูตี้ลุงเฮือกในใจรีบหลบอยู่ข้างหลังทั่วฟ้าเฟิง สวีเบิร์นขมวดคิ้วถามว่าเจ้ารู้จักกับเด็กรับใช้บ้านน้องรองค่ะหรือจูตี้รีบตอบพร้อมรอยย้ำที่ไหนกันเล่าสามีเพิ่งจะเจอสหายทูเจียผู้นี้ในใจรู้สึกใคร่รู้จึงลากมาคุยด้วยไม่กี่ประโยคมาคุยบ้านน้องรองอย่างนั้นเลยมาจากบ้านน้องรองอย่างนั้นหรือสวีเหวินถามอย่างหวาดระแวงคุยไม่กี่ประโยคคุยจนน้ำตาปริ่มได้ด้วย จูตี้ตอบรับด้วยการหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วจึงรีบส่งสายตาให้ถั่วป้าเฟิงถั่วป้าเฟิงมีหลายเรื่องที่อยากจะถามทว่าจำต้องขอตัวลาอย่างช่วยไม่ได้ในเวลานี้สวีเหวินก็หยิบชุดยาได้ฟาดไว้บนแขนมาสะบัดเข้าไปช่วยคลุมให้จูตี้ จูตี้เอ่ยขึ้นว่าเด็กคนนั้นชีวิตยากลำบากเกิดมาบิดามารดาก็เสียแล้วเจ้าก็รู้ว่าชาวทูเจียมีชีวิตไม่สุขสบายนักทางใต้มีชาวฮั่นอย่างเราทางเหนือมีชาวหยวนถูกรังแกทุกวี่ทุกวันสวีเหวินตัดบทบอกว่าพอแล้วเจ้าตี้หุบปากอย่างอายดึงมือของสวีเหวินไว้หลังขบคิดสักพักก็เอ่ยยิ้มยิ้มว่าวันนี้ผู้หลนงดงามเสียจริงปิ่นบนศีรษะมาจากไหนหรือแขกในงานล้วนแต่ชมเจ้ากัน สวีเหวินตอบอย่างหงุดหงิดเหตุใดถึงไม่ควักในตาลูกสุนัขของพวกมันตรงนั้นเลย หมายถึงคนที่มองไม่เห็นค่าของของดีมีค่าของสูงเปรียบเหมือนสุนัขที่มองเห็นสิ่งต่างๆได้ในระดับที่ไม่สูงนัก จูตี้และสวีเหวินต่างหัวเราะออกมาจูตี้พูดขึ้นว่าวันไหว้พระจันทร์ปีนี้อากาศดีนักจันทราดวงนี้ขณะพูดจบแล้วเงยหน้าขึ้นกระพลันพบว่าบนผืนฟ้าสีม่วงแดงมีดาวตกลากส่วนหางที่เป็นเพลิงสีเหลืองพุ่งผ่านก่อนจะหายวับไปอย่างรวดเร็ว ใบต้นอุถงร่วงเกลื่อนทั่วพื้นสาดฤดูณนครนานจริงภายในสวนองครักษ์เสื้อลายจัดวางโต๊ะกลมตัวใหญ่ไว้ หลายตัวหน้าโต๊ะตัวหนึ่งนั่งสิบสองคน สุราเลิศรสอาหารชั้นยอดครบครันอินฉีถือจอกสุราเอ่ยอย่างยิ้มแย้มแม้อยู่ไกลกันเพียงใดก็ชมจันทร์งดงามร่วมกันได้ทุกคนดื่ม จากนั้นก็แหงนหน้ายกสุราขึ้นดื่มบรรดาองครักษ์ทยอยกันทำตามต่างคนต่างวางจอกแล้วยกตะเกียบขึ้นทันใดนั้นก็มีขันทีผู้หนึ่งเข้ามาในสวนร้องตะโกนเสียงแหลมผู้บัญชาการอินพระนาคายเหอมีพระบัญชาอินฉีบ่นไม่หยุดโยนตะเกียบลงและถามว่าอะไรกันอีกเนี่ยขันทีผู้นั้นตอบว่าฝ่าบาทกับพระอาไคเถอไปวินิจฉัยฎีกาแล้วมีพระบัญชาองครักษ์เสื้อลายคุ้มกันในพระตำหนัก อินชียังไม่ทันได้ตอบเหล่าองครักษ์ทยอยกันลุกขึ้นอย่างเศร้าโศกราวกับเพิ่งเสียบิดามารดาไปอินชีถามว่าข้ายังไม่ได้เลือกใครเลยจะขยันดึงคนนี้ไปทำไมตงชิงยิ้มตอบว่าเตรียมตัวไงเจ้าจะได้ไม่กระอักกระอ่วนใจอินชียิ้มพลางลุกขึ้นเอ่ยข้าไปก็สิ้นเรื่องเฉลิมฉลองเทศกาลใหญ่ไม่รบกวนพวกเจ้าแล้วเหล่าพี่น้องกินเถอะเหลืออาหารไว้ให้ข้าสักหน่อยก็พอ บรรดาคนหนุ่มหัวเราะดังนั่นล้วนพูดว่าอินชีรักสหายมีคนคีบน่องไก่ส่งให้แล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มท้องว่างแล้วเพิ่งดื่มสุราระวังจะมึนหัวกินสักหน่อยแล้วค่อยไป อืมอืมอินชีกัดน่องไก่นั้นจากนั้นรีบเร่งกลับห้องไปเปลี่ยนเป็นชุดมัดชาเหอแล้วก็เคี้ยวไปพลางตามกันที่น้อยเข้าพระนางไข่เหอไปด้วยอินชีใช้แขนเสื้อเช็ดปากโค้งกายเดินไปยืนนิ่งข้างโต๊ะส่งงานจูหยวนจางทรงกำลังอ่านฎีกาทำเป็นไม่เห็นการปรากฏตัวของเขา กลิ่นหอมของมวลบุพาโชยตามสายลมยามดึกเข้ามาในห้องทรง พระอักษรขณะพระอาทิตย์ตกดินขันทีในพระหนักจุดตะเกียงน้ำมันไปทั่วทุกสารทิศอินทรียืนอยู่ข้างโต๊ะทรงงานอาศัยแสงตะเกียงพิจารณาใบหน้าชราราวต้นไม้เหี่ยวของจูย้อนจางอย่างละเอียดในใจคิดว่าฮ่องเต้ทรงขยันขันแข็งเสียจริงตอนหนุ่มแน่นรบราฆ่าฟันทำศึกสงครามทั่วทุกที่วันหนึ่งนอนแค่สองชั่วยามรอจนได้เป็นฮ่องเต้อัครมหาเสนาบดีไม่ต้องสมุหราชเลขาก็ไม่มีฎีกาของทั้งหกกรมส่งไปพระตำหนักไทเหอเลยโดยตรงทุกวันต้องวินิจฉัยฎีกาพันกว่าฉบับไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่กระทั่งจะสังหารคนก็ล้วนต้องกาเองกับมือและยังคงนอนวันละสองชั่วยามตามเช่นเดิมเป็นฮ่องเต้แล้วมีความสุขขนาดนี้เลยหรืออินฉีมิอาจทำความเข้าใจได้ ที่ยากจะเข้าใจมากกว่านั้นก็คือจูหยวนจางมีพระชนมพรรษาเจ็ดสิบพรรษาแล้วทว่ายังคงมีกระจิตกระใจถึงเพียงนี้ทุกวันกระทั่งวันฉลองเทศกาลยังต้องกลับมาส่งงานวินิจฉัยฎีกาเพิ่มพระองค์จะมีชีวิตจนถึงกี่พรรษาถึงนับว่าพออินฉีคิดไม่ออกจริงๆจูหยวนจางทรงเป็นดั่งภูเขาไฟอยู่ในตำแหน่งวันหนึ่งก็มีคนนับไม่ถ้วนอาจถูกคนบ้านสังหารล้างตระกูลเหตุใดเขาถึงยังไม่สวรรคตอีกนะเขาจะมีชีวิตไปอีกนานเท่าไรเพื่ออะไรกันจูหยวนจางเอ่ยและเรียกว่าอินฉีพะเยียค่ะ จูหยวนจางทรงปิดดวงตาลงมือหนึ่ง กดวนที่ขมับเห็นได้ชัดว่ารู้สึกอ่อนเพลียเล็กน้อยอินฉีเข้าใจความหมายยื่นนิ้วสัมผัสจุดเฟิงฟู่หลังศีรษะของจูหยวนจางแล้วนวดอย่างช้าๆพอแล้วพอแล้วเฟิงฟู่ก็คือ บริเวณกึ่งกลางท้ายทอยเป็นจุดที่เชื่อมระหว่างกะโหลกศีรษะส่วนบนกับลำคอเป็นจุดรวบรวมเส้นประสาทสำคัญต่างๆมากมาย พอแล้วอินฉีชักมือกลับจูหยวนจางก็ตรัสถามอีกครั้งจำบิดาเจ้าได้หรือไม่อินฉีเสียวสันหลังโบกเกรงว่าจูหยวนจางจะมีจิตคิดสังหารอีกจึงไม่รู้ว่าควรตอบเช่นไรประสาทตึงเครียดเริ่มคุ้นคิดอีกครั้งจำได้ก็บอกว่าจำได้จำไม่ได้ก็บอกว่าจำไม่ได้อินฉีเผลอตอบตอนสามขวบเจอเขาเป็นครั้งสุดท้ายตอนนี้จำไม่ได้แล้วพะยะค่ะ เจิ้นเองก็จำไม่ได้แล้วจูหยวนจางพักพระเศียรไว้บนบัลลังก์มังกรสองเนตรมองตะวันตกดินเลือนรางนอกพระตำหนักค่อยๆตรัสว่าฉางอี้ชุนสวีตาฟูโยโตหลิวจีหลีซ่านจาหลันอี้หลายปีมานี้กระทั่งว่าพวกเขาหน้าตาเป็นอย่างไรเจิ้นเองก็นึกไม่ออกแล้วหรือ อินฉีคิดแต่ละคนล้วนถูกพระองค์สังหารพระองค์ก็แค่กลัวพวกเขาจะกลายเป็นผีมาล้างแค้นเท่านั้นย่อมต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้จักอยู่แล้วจูหยวนชางตรัสช้าๆอีกครั้งเพลงขนมเปี๊ยะสดที่หลิวจีแต่งอินฉีลอบค้ำใจคิดว่าพวกผู้โยเต๋อกับหลันอีก็เป็นพระองค์เองที่ให้เขาไปสังหารเพียงชั่วพริบตาเดียวก็ทรงลืมเสียแล้ว ช่วงเวลานั้นผ่านพ้นไปจูหยวนจางทรงส่ายพระเศียรช้าๆคล้ายกับอยากขับไล่ความทรงจำเหล่านี้ออกจากสมองจากนั้นก็ทรงหาวออกมาประทับตัวตรงหยิบฎีกามาอินฉีเหลือบตาดูตัวหนังสือบนกระดาษเป็นฎีกาของขุนนางผู้หนึ่งใจความว่าฝ่าบาทพระชนมพรรษามากแล้วควรจะใช้ชีวิตบั้นปลายที่เหลืออย่างสงบไม่เคยเห็นผู้ใดอายุเจ็ดสิบแล้วแต่ต้องลงมือเองทุกเรื่องขอพระองค์ทรงโปรดมอบตำแหน่งแด่หวงไถชุนจูหยวนจางทรงยกพู่กันขึ้นวาดวงกลมบนชื่อคนผู้นั้นอย่างสงบนิ่งและเปลี่ยนเป็นพู่กันหมึกแดงอินฉีเห็นมาแล้วหลายครั้งแล้วรู้สึกพระองค์จะเขียนคำว่าประหาร เป็นดังคาดจูหยวนจางทรงเขียนว่าประไปแล้วครึ่งหนึ่งทว่ายังไม่ทันจะเขียนคำว่าเสร็จหัตถ์ก็สั่นพู่กันหมึกแดงทิ่มบนฎีกาเบาๆประทับเป็นรอยสีชาติพระองค์ไม่อยากประหารแล้วอินจีคิดในใจแล้วสีหน้าไร้ความรู้สึกต่อจากนั้นพระเศียรขาวโพลนจูหยวนจางกระหลบลงมาช้าๆกระแทกโต๊ะทรงงานดังตึง อินฉีมองอย่างตะลึงอยู่ครึ่งถึงเข้าใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นรัชจกหงอู่ปีที่สามสิบเอ็ด จูหยวนจางเสด็จสวรรคตสิริพระชนมพรรษาเจ็ดสิบเอ็ดพรรษา ตึงตึงตึงจบตอนที่สิบสองครับขอบคุณครับ